ข้าวผัดผักนะครับผม มาแต่หาหมอก็เลยหิวข้าว
Nepali
ซื้อข้าวผัดผักไปกินนะครับ
बाटोमा सुतिरहेछ।
ข้าวหมกก็มีนะครับผมข้าวหมก
अँ पुरै रमातन्त परेर सुतिरहेछ।
อันนี้เอ่อกับข้าวหมกบริยานีกันครับผมแต่ว่าคนละสีครับมีสีขาว สีแดงนะครับคือผัดเครื่องในไก่นะครับอันนี้ราคากล่องน้อยเจ็ดสิบบาทข้าวกี่หกสิบบาทนะครับผมกับข้าวหลายหลากหลายอย่างนะครับผมเป็นอาหารอินเดียนะครับผมไก่ทอดก็มีพี่น้องแกงกะหรี่ก็มีแกงกะหรี่ไก่นะครับโอ้ทอดปลาก็มีพี่น้องทอดปลา fish fry สามสิบบาททอดปลายี่สกสวัสดีครับผมมาครับกินข้าวข้าวเที่ยงมื้อนี้พี่น้องเอ่อไปหาหมอนะครับผมเลยอดข้าวเช้าไปเพราะว่าไปเอ่อตรวจเลือดตรวจไทรอยด์ตรวจสุขภาพนะครับเพราะว่านอนบ่หลับพี่น้องเลยไปหาหมอลางานไปหาหมอนะครับก็เลยอดข้าวเพื่อไปตรวจเลือดกลับมาหิวข้าวก็เลยแวะร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อข้าวผัดผักเป็นข้าวผัดของอินเดียนะครับนี่ครับข้าวผัดผักรวมพี่น้องเม็ดข้าวงามๆที่เลยพี่น้องเห็นบ่นี่ใส่พริกใส่แครอทไม่ตกใจหมดนึกว่าหยังนี่ครับข้าวผัดผักอันนี้หกสิบบาทนะครับราคาหกสิบบาทนะครับผมแล้วก็ผัดเผ็ดเครื่องในไก่อันนี้ห้าสิบบาทนะครับของน้อยๆที่นะครับผมผัดเผ็ดเครื่องในไก่ของอินเดียแล้วก็ต้มหัวปลาแซลมอนต้มผักหมู่บ้านมันเหลือนะครับผมว่าสิเฮ็ดไปว่าสิเฮ็ดเพื่อห่อข้าวไปบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยเหลือก็เลยอุ่นกินนะครับผมเอาครับผมกินข้าวนำกันอืมอืมหอมผัดกึ๋นไก่ตับไก่รวมกันนะครับเป็นเมนูของพี่บังนะครับไม่ใช่บังกลาเทศนะอินเดียนะครับผม อืม รสชาติได้แซ่บ เอาเรื่องเอาเรื่องแซ่บแบบสว่าง ปลาแซลมอน มันมีความมันของเขาอยู่แล้วนะ ใส่แค่เกลือผักก็แซ่บแล้วเนาะ อืม อ๋อครับ หวานน้ำต้มกระดูก อืม อืม บ้านเฮา หัวละร้อยนะครับ อยู่นี่หัวละห้าสิบบาท ต่อมาป่วยดูพี่น้อง เดี๋ยวไปนั่นไปนี่ครับ แก่มาแล้วก็ โรคภัยตามหาพี่น้อง ไปตรวจเลือดย่ำเช้าเขาไปกินข้าวไป เดี๋ยวจะตรวจหาเบาหวานหาไทรอยด์บ่พอ อืมสุดยอด มันหอมดี อุดมไปด้วยโอเมก้าสาม <laughs> กินหัวปลากินใจเย็นนะพี่น้องเนาะ มันใจห่อนไว้หัวปลาพี่น้อง หมองมันมัน คลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องแล้วครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ผักนี้บอกว่าเดี๋ยวลงคลิปพี่น้อง เนื่องจากสุขภาพไม่ดีครับไม่ค่อยสบาย